แบกกูทำไม อีทมาอีทมา
Preparing a high hall.
แซนด์วิชแซนด์วิชโหนแซนด์วิชห้อยแซนด์วิช rappelling
อีทตัวหนึ่งอะ
Oh fuck. This it.
อีทตายมันแท็บ
Nice.
มาช็อต เข้าไปเล่นในออฟฟิศได้ปะ
มีกระจกโอ้ ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ Watching that they come.
อ๋ออะไรอะเหลืออะไรอะอยู่บนแหนออฟฟิศหน้าต่างออฟฟิศหน้าต่างออฟฟิศ แล้วก็เซซีตัวหนึ่ง
Armory hallway. In CC.
อยู่ในโต๊ะเคิร์ฟแล้วนะแต่โต๊ะเคิร์ฟไปพี่จิ๊บ
เดี๋ยวเข้าหน้าต่างมาแล้ว
แล้วก็หน้าต่างออฟฟิศ แก๊สนะ ตัวท้ายฝั่งออฟฟิศ
โอ้ย
ความโอ้ย เอ้ย เอ้า
ฮะ
What happened?
เป็นยังไงวะอ๋อ มันจีโฟมันจีโฟ
ที่โฟจาก dining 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 มิว ไม่การ์ด
ความ
นี่นี่ว่า
แบบ
one below one below เฮ้ยอยู่ข้างล่างอ่ะ จุดเป็นโน เมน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 แฟง ท็อปเมนจากกัน
อยู่ใจกันละ
วิ่งไปหน้าเจาะ
ไปเจาะไปเจาะ
เฮ้ย
มาเลยครับ
สวย
โอ้หนึ่ง
อ๋อห้องน้ำเหลือ50ดูห้องน้ำดูห้องน้ำเหลือ50
ห้องนอนห้องนอนหน้ากู เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตอนนั้นโดย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วนัดเดียวตายนัดเดียวตาย
เออ
ว้าว มันจัด นะพี่
กูจะเอาอยู่
ไม่เข้าประตูแบบ
เฮ้ยหน้าต่างเปียโน ตายตายตายเปียโนตาย
แดงดอกแดงดอก
โหนโหนมีได้ปะโหนมีได้ปะ เดี๋ยวยิงไม่โดนขวา
Rappelling rappelling
มันเล่น AK เฮ้ย
โอเค
โอ้ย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 เหี้ย
เล่นตาย
จะไปอยู่ขวาเจาะ
ไม่เห็นมันตาย
ทำไมตาย
ผมจ่า ผมจ่าเฮ้ยผมจ่า
ซ้ายโหนอยู่
เอดิสา
Motivation motivation
โดนไหน อ๋อเหรอ สกายสองตัวนะ ตัวหนึ่ง
Hold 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 hold.
ตับแดง
ยังอยู่ไม่รู้ ว่าแล้ว ผมเปลี่ยนให้ก็ได้ไปเดี๋ยว
บูทก็ตาย
ตัวเราใจเป็นขอเรา แต่หัดใหม่ตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ลูกซองด้วย มีลูกซองในซิก้าพี่
โอ้ยเฮียเป็นโน
ไปโดนอยู่ไหนสอง
เป็นโนอยู่ข้างไปดีพี่หลักลาติน
ตัวละตายพี่เดี๋ยว
กล้าสวย
โอ้ยเหี้ยบาเล็ก ผมเอาซื้อหนึ่งไปโยน อย่าหาทำ ทำไมหน้านิ่งจังเป็นคนหน้านิ่งอยู่แล้วครับ ปกติครับ แล้วถ้าหน้าผมไม่นิ่งหน้าผมจะเป็นยังไง หน้าไม่นิ่ง ถูกปะ
ยาต้องเปิดรอบนี้ได้ปะ ตายเพลงมันเล่นฟรีอ่ะมันอยู่ใต้ดินใต้ดิน
ปอแหบ
รู้ไม่รู้รู้แล้วสินะว่าทำไมถึงไม่รู้ตัวสุดท้ายอะ
รู้แล้วแต่กูสแกนไม่เจอด้วยไอ้เหี้ย
ที่เดิมมาชินยาเลย
ทำอะไรไม่ได้วะ อาจจะต้อง เชี่ย
เรากลับเข้าไปละ เฮ้ยเพื่อนคมมาก
เดี๋ยว in archive now.
ที่เดิมที่เดิม เฮ้ย
ปิ้ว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  ปิ้ว
โหนวิกทาว
ชนะตายถูกแล้ว
โฟเรนตอย
ตาย เฮ้ยบนเฮด
วิ่งไปบิ๊กทาว
ปิกแล้ว
ข้างซ้ายอยู่ข้างซ้าย
ขวาแล้ว
ยาวมันจริงดิ
นอน
First floor. เป็นจีชับบ็อก
คุณอะ ทำอะไร
ดูแค่ไม่อยู่ไปดิ ดูจับไปเลย
ตายเจ็บแล้ว
What the fuck
โอ้ย เฮ้ยรับจบอ่ะคู่หู
แน่นอน โยโย โจะโจะ โจะโย โห
บ่แม่นขอทางหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปกันให้มาพอกำตา
Welcome welcome to DJ Scatman Channel bro motherfucker.
ทำทา ฉันบ่เคยฮักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่
เอ้ด้านหลังด้านหลังขอมือหน่อยครับด้านหลังครับด้านหลังไม่เห็นมือเลยยกมือสูงๆหน่อยครับด้านหลัง
ใจไม่ได้เหมือนอองตองไม่ได้เป็นคู่ของไม่ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยไม่ได้เป็นคนรักไม่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายแล้วจะหอย กับรอยยิ้ม